ใช้ Zoom ยังไงครับให้เป็นการประชุมขั้นเทพนะครับ วันนี้นะครับไปค้นหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ
Jump out the box. Life begins at the end of your comfort zone. KODmindset Framework for New You.
สวัสดีครับ พบกับฟิลอีกแล้วเช่นเคยนะครับ กับ Channel KODmindset นะครับ เนาะ Framework for New You นะครับ วันนี้ก็แน่นอนตามหัวข้อเลยครับ ใช้ Zoom จัดประชุมยังไงให้เป็นการประชุมขั้นเทพก็คือ ฟิลพบว่าหลายๆคนเนี่ยมีการใช้ Zoom เนาะก็อย่างที่เข้าใจครับ Zoom คือแอปพลิเคชันที่ทำให้เราสามารถทำ video conference ได้โดยที่ แบบ ได้เขาเรียกอะไรใช้งานง่ายแล้วกันนะพูดง่ายๆแล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการนำ Zoom ไปใช้ ในการแบบจัดประชุมแบบมืออาชีพเนี่ยนะมันก็จะมี นะสิ่งที่เราต้องรู้นะครับที่ วันนี้ฟิลก็มาจากประสบการณ์ตัวเองเนาะที่จัดประชุมในทุกๆสัปดาห์นะครับเนาะอย่างน้อยก็ทำคลิปนี้อาจจะไม่ได้สอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับแต่ว่าอธิบายแบบในเชิงถ้าคุณจะเป็นมือโปรในการที่จะจัดประชุมให้ smooth ให้ขั้นเทพนะครับต้องรู้อะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับZoom เนี่ยก็เป็นแอปที่ตอนนี้โอ้โหเติบโตมากนะเราก็ใช้กันทั่วโลกนะครับ มาแล้วมันใช้ง่ายนะครับทีนี้เดี๋ยวฟิวพาไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บเดี๋ยวนะโอเคไปกันเลยนะครับ นี่ฟิวพามาดูก่อนว่าเวลาเราเข้าเว็บไซต์ Zoom เนาะถ้าหน้าแรกเป็นแบบนี้นะ ครับ นี่เลยนี่คือหน้าแรกของเขานะครับนะ ปกติแล้วเนี่ย Zoom เนี่ยครับตัว นะครับเว็บมันzoom.us เนาะ Zoom เนี่ย จริงๆมันใช้ฟรีนะครับแต่ว่า ใช้ฟรีเนี่ยในระดับคือถ้าเราใช้ 1-1 ก็คือ one on one สมมติฟิลคุยกับคุณผู้ชมเนี่ยตัวเนี่ยนะครับใน Zoom เนี่ยครับ ก็จะสามารถใช้ได้ unlimit นะครับก็คือ30 ชั่วโมงนะครับ limit เนาะสำหรับ1 meeting นะโอ้โหก็ถือว่าเยอะมากนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่นะครับ เรียกได้ว่าต้องการใช้หลายๆคนมากกว่า2คนขึ้นไปเนี่ย ถ้าเป็นแบบฟรีเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ประมาณสัก40นาทีนะครับหลังจากนั้นต้องซื้อแล้วนะครับ ทีนี้แน่นอนครับหลังของฟิลที่ใช้อยู่เนี่ยจัดประชุมเป็นหลักร้อยเนี่ยเราจะเป็นต้องซื้อเนาะอันนี้ฟิลก็ login นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยสำหรับใครที่มี Account อยู่แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้เนาะโดยการกดเข้าไปเนี่ยนะครับไปปุ๊บนะครับ เรายกตัวอย่างว่าวันนี้คือการตั้งค่านะครับใน Zoom เนี่ยที่สำคัญมากสำหรับการประชุมนะเราจะต้องตั้งอะไรบ้างนะครับเนี่ยเวลาเราเข้าไปเนาะมันก็จะมีเป็นข้อมูลนะครับ ต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ก็ แน่นอนครับเราเวลาเราตั้งค่าเนี่ยให้เราไปที่ setting นะครับ เนี่ยไปที่ setting เนี่ยนะครับ สิ่งคือจริงๆในการตั้งค่าเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนมาก แต่ว่าการตั้งค่าเบื้องต้นที่สำหรับ ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะทำจัดประชุมได้ง่าย คือการที่เรามีสร้าง co-host นะครับ คืออันนี้เดี๋ยวลองไปอ่านเพิ่มเติมได้นะ เพราะมันมีหลายหมวดมากนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก waiting room อะไรเงี้ยนะครับ แต่ฟีเจอร์ให้ดูเรื่องของ co-host นะครับ นะเป็นสิ่งที่ หลายๆคนเนี่ยน่าจะ จำเป็นมากๆครับเพราะว่าใช้ในการดูแลห้องนะครับเวลาจัดประชุมคนจำนวนมากๆวิธีง่ายๆคือให้เรากด search เลยครับ คำว่า co-host ครับ นี่เลย นะครับ อาจจะต้องเว้นวรรคนิดนึงปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวนะโอเค host ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวนะ co-host มันต้องขีดนะครับ นี่เลยเห็นไหม นะครับ เราพิมพ์คำว่า co ขีด host นะครับ มันจะ auto ขึ้นมาเนาะทีนี้เนี่ย เราจะเจออันนี้ครับ หัวข้อนี้เลย ถ้าเราเลื่อนลงจริงๆ มันมี setting มันมีเยอะนะครับ แต่ว่าอันหนึ่งที่ฟิลว่าเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากเนาะที่อยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่า ฟังก์ชันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าไอ้ตรง co-host เนี่ย ถ้าเรากดเปิดแล้วเนี่ย มันจะทำให้คนที่เป็น host เนาะคือคนที่สร้างห้องเนี่ย สามารถจ่าย สิทธิ์ของการเป็น host เนี่ยที่เรียกว่า co-host เนี่ยให้กับเพื่อนคนอื่นในห้องได้ที่ช่วยกันดูแลห้องนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีอำนาจสูงสุดในห้องในการควบคุม Zoom นะครับแต่ว่าก็จะสามารถแบบปิดเสียง คนที่เข้ามาใหม่ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ remove สามารถ setting อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับรวมแม้กระทั่งเรื่องของการที่ มีการ share screen เนาะแล้วก็ปิดสกรีนให้กับคนที่แชร์เสร็จแล้วอะไรเงี้ยนะครับฟังก์ชัน Co-host จะช่วยทำให้เราใช้ Zoom ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เนาะแล้วก็อีก ฟังก์ชันหนึ่งครับที่น่าสนใจเนาะก็คือนะครับมันก็จะมีเรื่องของ การที่ สามารถ เนาะให้ participant เนี่ยจอยก่อน host ก็ได้คือฟังก์ชันนี้เนาะที่ฟิลรู้สึกฟิลชอบนะครับก็คือบางทีเนี่ย เราใช้ Zoom เนาะแล้วเราทำ Zoom เป็นเหมือนห้อง war room เนาะครับแบบ เหมือนใครเหงาก็เข้าไปได้อะไรเงี้ย การเปิดฟังก์ชันนี้นะครับนะ allow participant เนี่ย to join before host เนี่ยนะครับมันทำให้ คนที่ใช้ host เนี่ยสามารถ คนที่มีเลขห้องมีรหัสเนี่ย สามารถกดเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้ โดยไม่ต้องมี host เปิดห้อง นะครับนี่ก็จะเป็นข้อดีสำหรับใครที่ทำงานเป็นกลุ่มเนาะงานกลุ่มงานที่ต้องพูดคุยกันเนี่ยมันไม่ต้องรอคนที่เป็น host คนที่ถือกุญแจ คนที่ถือรหัสในการมาเปิดห้องทุกครั้งนะครับ นะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของschedule อันนี้ไม่มีปัญหาเนาะอันนี้ก็ง่ายนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะที่น่าสนใจนะครับ เราก็จะมีฟังก์ชันอ๋อปากกาไว้บอร์ดนะครับสำหรับใครที่แชร์นะครับ มันจะมีฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชัน เราจะได้ไม่ต้องไปตั้งซ้ำซ้อนเนาะข้างใน Zoom นะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า breakout room เนาะbreakout room นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ นะครับ มือตัวเล็กไปมากลัวเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะครับ โอเค อันนี้เนี่ยจะมองเห็นชัดนะครับ นะฟังก์ชัน breakout room นี้นะ อันนี้นะขีดไว้นะครับ breakout room เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้มีสามารถ มีห้องแยกหลังจากเราเปิด meeting เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถสร้างห้องย่อย แบ่งออกนะครับ นะ split meeting อ่ะออกไปได้อีกนะครับ เช่น สมมติฟิลเป็น host ฟิลเปิดห้องเนี่ยนะครับฟิลสามารถ แบ่งห้องเป็น2 section ใน Zoom นั้นได้เลย นะครับ โดยที่เราก็สามารถเลือกคนได้นะครับ เนาะอันนี้คือฟังก์ชัน breakout room นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ มันก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ นี่เลย annotation นะครับ ก็คือ เวลาที่มีคน share screen เนี่ยนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้มันจะช่วยนะครับในการป้องกันเนาะแบบคนมือบอนนะครับ อยู่ๆก็มาขีดเขียนนะครับในการ share screen อยู่อะไรเงี้ยนะครับ จริงๆมันเป็นฟังก์ชันที่ดีแหละในการทำงานร่วมทำงานเป็นกลุ่มในการแบบแชร์ไอเดียอะไรเงี้ยแต่ว่าในการที่เรา present จัดประชุมอย่างมืออาชีพเนี่ยถ้ามันมีการขีดเขียนบนสกรีนเนี่ยมันก็ทำให้ อาจจะเสียสมาธินะครับสำหรับคนที่กำลังฟังเนาะแล้วก็คนที่กำลังพูดอยู่นะครับฟังก์ชัน annotation เนี่ยก็คืออย่างของฟิลก็คือเปิดเอาไว้เนาะแล้วก็ ฟิลจะติ๊กตรงนี้ตรงนี้สำคัญครับ only the user นะครับ who is sharing can annotate นะครับก็คือ ถ้าติ๊กไว้เนี่ยก็คือเฉพาะคนที่แชร์เท่านั้นครับที่จะสามารถขีดเขียนบนสกรีนได้นะคือแต่ปกติเนี่ยถ้าเรา เพิ่งซื้อ Account มานะสำหรับใครที่เพิ่งใช้เนี่ยครับฟังก์ชันตัวนี้อาจจะยังไม่ได้เปิดเอาไว้นะครับ เราจะต้องมากดเปิดเองนะครับ เนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการที่เรา ฟังก์ชันนี้ก็น่าสนใจก็คือ remove participant ไปแล้วเนี่ยให้กลับมา rejoin ได้ก็คือบางทีเนี่ย มีคนเข้าห้องมาแล้วเอ้ยอาจจะเป็นบุคคลที่ ไม่ได้พึงประสงค์นะครับเป็นใครก็ไม่รู้เราไม่มั่นใจ เราก็เตะเขาไปออกอยู่ใน waiting room นะครับและเขาสามารถกลับมาจอยใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับ คนที่ถูกเตะออกไปแล้วเนี่ย ถ้าจะกลับมาจอยใหม่เนี่ย มันจะกลับมาจอยไม่ได้นะครับ อาจจะต้องไป login ใหม่อะไรหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เวลาเราเข้าไปในตัวโปรแกรมเนาะอ่ะฟิวขอปิดนี้ก่อนนะอ่ะตัวนี้โอเคฟิวอยู่ที่หน้า Zoom แล้วนะครับ นะครับ ก็การใช้ Zoom มันง่ายมากเลยสำหรับใครที่ใช้ในคอมนะครับ การใช้ในถ้าใครที่มีคำถามเรื่องของการใช้ในโทรศัพท์เนี่ย จริงๆมันมีคลิปใน YouTube เยอะเลย แต่ว่าการใช้ในคอมเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนาะในการที่เราใช้ Zoom จัดประชุม โดยเฉพาะคนที่ อยากจะเป็น host เนาะแล้วอยากจะจัดประชุมอย่างมืออาชีพนะครับ สิ่งเราต้องรู้คืออะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องอย่าลืม login เนาะแล้วเราก็สามารถ setting profile ได้นะครับ มันจะมีการ setting มากมายเลยนะครับ เนาะแต่หลักๆแล้วที่เราจะต้องรู้ก็คืออะไรครับโปรไฟล์ก็สามารถเปลี่ยนรูปได้นะครับเนาะ background พื้นหลังนะครับ สามารถเซตได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นแบบ เป็นเบอร์เป็นภาพเป็นอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ นะครับ ตรง Audio เนี่ยก็สามารถเลือกได้เนาะว่าจะเอาเป็นไมค์เป็นอะไรเนาะแล้วก็ตรงวิดีโออันนี้สำคัญครับ มันจะมีเรื่องของการติ๊ก HD นะครับ ก็ทำให้ภาพเราคมชัดมากขึ้นในการแสดงผลนะครับ รวมถึงการใช้พวก OBS เนาะโปรแกรมภายนอกผสมไปนะครับทำให้การประชุมเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ สามารถแสดงคนที่เข้าประชุมเนี่ยไม่ได้มากถึง 49 หน้าต่างเลยนะครับเนาะเขาเรียกว่า 49 เนี่ย participants นะครับ เนาะแล้วก็จะมี touch up นะก็ทำให้หน้าเราใสด้วยนะครับตรงนี้นะครับ <coughs> นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกกล้องได้นะครับอย่างฟิลใช้ OBS อยู่เนี่ยนะครับมันก็ไม่ขึ้นมานะแต่ว่าในตอนที่เรา กด virtual camera เนี่ยเราสามารถเอากราฟิก มาเพิ่มเติมได้นะครับ เนาะอ่ะทีนี้การ setting ทั่วไปก็ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเวลาเราเปิดห้องนะ <coughs> ตัว meeting เนี่ยเวลาเปิดห้องเนี่ยก็คือ <coughs> มันจะมีเลขเขาเรียกว่าเป็นเลข personal ID ออกมาโดยอัตโนมัตินะเวลาเราซื้อ account เนี่ยนะครับ <coughs> แต่เลขตัวนี้เราสามารถไปแก้ไขได้นะครับ เราสามารถ setting นะครับตัว ID เลขตัวนี้ใหม่ได้นะครับ <coughs> นะฮะ <coughs> แล้วเราก็สามารถตั้งอะไรครับ ตั้งค่านะครับให้ห้องของเราสมมติอันนี้ฟิลย้อนนิดนึงนะครับ นะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ พูดเร็วไปนิดนึงนะครับ <coughs> อันนี้ สมมติเนี่ยก่อนที่เราจะเปิดห้องเนาะเราสามารถ setting ถ้าเราไม่ต้องการให้ ห้องที่ถูกสร้างเนี่ยใช้เป็น ID เดิมตลอดเนี่ยต้องการให้มัน random เนี่ยเราติ๊กตรงนี้ออกก็ได้ เลขห้องตัวนี้จะ random ไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะปวดหัวสำหรับใครที่ จำเป็นต้องใช้ห้องบ่อยๆเนาะแล้วเราไม่ได้มีความจำเป็นต้องแบบกลัวว่าเลขมันจะ มีใครเอาไปใช้อะไรเงี้ยนะครับ <coughs> ก็ติ๊กเอาไว้เนี่ยเป็นเลขหลักของเรานะครับ แต่ให้เรา setting ครับ กดตรงเนี่ย PMI setting ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ มันสามารถเซตได้ครับว่าเราจะเอาเลขอะไรนะครับ แล้วก็มี password อะไรนะครับแบบนี้เนาะ <coughs> นะครับ แล้วก็ นะครับ สามารถ setting อื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรครับ การที่ให้คนเนี่ยเข้ามาจอยนะได้ตลอดเวลานะครับเนี่ยสามารถให้คนจอยได้ตลอด anytime นะครับแล้วก็ ติ๊กไว้ก่อนเนาะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับให้ สามารถเข้ามาแล้วก็ปิดไมค์โดยอัตโนมัติ อันนี้ก็จะป้องกันปัญหาในการที่เราเวลา meeting เนาะแล้วเวลามีคนเข้ามาใหม่เนี่ยบางทีลืมปิดไมค์เนี่ยมันมีเสียง เขาเรียกมลภาวะเสียงอะไร ambient ต่างๆที่ทำให้รบกวนการประชุมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถ setting ได้ด้วยครับให้ automatic record นะ meeting ได้ด้วยนะครับ นะครับอ่ะทีนี้เราไปลองดูกันนะสมมติว่าเราเปิดห้องปุ๊บ นะครับ มันก็จะมาเป็นแบบนี้เนาะ พอเปิดห้องมันเราอย่าลืมนะครับกด Join Audio ด้วยนี่ฟิวขอปิดไมค์ไว้นะอ่ะทีนี้เวลาเราอยู่ในห้องแบบนี้นะครับอันนี้มันอยู่คนเดียวเนาะ ให้เราดูครับเราเปิดมาเว้ยมันจะมี participant เนาะแบบนี้นะครับเปิดมาเนี่ยนะครับ <coughs> เราสามารถที่จะโอน host ให้กับ โอน co-host ให้กับคนอื่นได้นะครับเดี๋ยวฟิวจะเอา โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ Join Zoom นะครับเลขนี้เข้ามานะครับนะเป็นการทดสอบให้ดูนะ ครับ มาปุ๊บมาแล้วนะครับ ชึบ เดี๋ยวนะอ๋อลืมใส่ password โอเคครับ ทีนี้ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ เห็นไหมจะมีชื่อขึ้นมาเนอะสมมติมีคนเข้าห้องมาเนี่ยคนที่เป็น host นะครับสามารถที่จะจ่าย co-host ให้เห็นไหมครับมันจะมีเมนูฟังก์ชัน make co-host ขึ้นมานะครับอันนี้สำคัญมากเนาะมันจะช่วยสำคัญเนี่ยคือมันช่วยทำให้ เวลาเราจัดประชุมเนี่ยมีคนช่วยดูแลห้องเราได้ด้วยนะครับ แล้วเราจ่าย co-host ปุ๊บ คนที่ชื่อฟิลนะอันดับ2ก็จะเป็น co-host ก็สามารถที่จะ คุมห้องนี้ช่วยเราได้แต่ไม่มีอำนาจสูงสุดของห้องก็คืออาจจะไม่ได้สั่งปิดห้องได้นะครับเหมือน host นะครับ เนาะและมีอะไรที่เราต้องรู้อีกนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับในการหลักๆในการจัดประชุมแบบมืออาชีพเนาะก็คือ เราเข้ามาเนี่ยเราสามารถกด More ตรงนี้เนาะเพื่อ setting ต่างๆได้ก็จะมีขึ้นมานะเห็นไหมอันเนี้ย เนื่องจากฟิลตั้งค่าตั้งแต่หน้าห้องมาแล้วมันก็คือมันจะเป็น mute all นะครับ นะ mute all entry ก็คือสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะถูกปิดไมค์โดยอัตโนมัติ นะส่วนนี้มันก็ play join and leave sound ก็คือ ถ้าเราไม่เอาตัวนี้ออกเนี่ยเวลาคนที่เข้ามานะครับคน เข้ามาเนี่ยหรือออกจากห้องจะมีเสียงแจ้งเตือนเป็นเหมือนกระดิ่งเหมือนเสียงเซเว่นนะฮะ ติ้งนิงติ้งนิงอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง อาจจะกระทบนะครับต่อการเรียนรู้ได้นะครับแต่ฟิว ค่อนข้างมั่นใจไม่แน่ใจนะครับว่าเสียงตัวนี้มันอาจจะได้ยินเฉพาะ host หรือเปล่านะครับหรือคุณผู้ฟังด้วยนะครับแต่เท่าที่เคยใช้งานมาเนี่ย คนที่เป็นคุณผู้ฟังเนี่ยก็ได้ยินเสียงนี้ด้วยนะครับ นะก็เลยเพราะฉะนั้น ทางที่ดีเนี่ยถ้าเราไม่ได้ซีเรียสกับเสียงต้องการรู้ว่าใครเข้าใครออกห้องเนาะก็ให้เอาตรงนี้ออกไปด้วยนะครับ เนาะส่วนนี้เมนูนี้คือ lock meeting ก็คือล็อกห้องเนาะไม่ให้ใครเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนเมนูข้างล่างนี้นะครับไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าเดี๋ยวขอ โอเคเผื่อไม่เห็นกันนะครับ อันนี้คือ unmute นะครับ themselves คือ คนที่เข้าประชุมเนี่ยถ้าเราเอานี้ต่อออกปุ๊บเนี่ย นะคนที่อยู่ในประชุมไม่สามารถที่จะเปิดไมค์ได้ก็คือเขาไม่สามารถที่จะนะครับ mute นะครับไมค์แบบสามารถที่จะเปิดไมค์เพื่อมาพูดคุยได้นะเพราะเป็นการเราปิดเอาไว้ นะครับแล้วก็อันนี้คือ rename ก็คือไม่ให้คนในที่ประชุม สามารถแก้ชื่อตัวเองได้นะครับ เนาะแต่อันนี้เราก็เปิดไว้แล้วกันเนาะ โอเค ส่วนกรณีฉุกเฉินนะครับในการจัดประชุมมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ เราจะมีฟังก์ชันเรื่องของ mute all เนาะที่ทำให้ปิดไมค์ทั้งหมดนะครับยกเว้น host นะครับหรือคนที่เป็น co-host นะครับ เนาะ ทีนี้มันยังมีเรื่องอะไรเรื่องของการตั้งค่านะครับนี่เราสามารถตั้งค่าการ share screen ถ้าเราติ๊กตรงนี้ออกเนี่ยบางที มันไม่สามารถทำให้ คนที่เข้ามาฟังเนี่ยสามารถ share screen ได้นะครับ แต่จริงๆตรงนี้มันก็ สามารถตั้งค่าได้หมดนะ share screen ไม่เรื่องของการแชทนะครับ นะแล้วก็จะมีอะไรครับเห็นไหมถ้าเราเปิด breakout room มันก็จะขึ้นเมนูมาด้วย นะครับก็สามารถสร้างห้องแยกได้แบบนี้นะครับ เนาะอันนี้ฟิลก็ไม่ขอลงรายละเอียดเนาะไปหาคลิปเพิ่มเติมเรื่อง breakout room ได้นะครับ เนาะแต่ก็วันนี้ก็จะรีวิวให้ดูเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของ ฟังก์ชัน poll อันนี้ก็จะเป็น poll ขึ้นมาแบบนี้นะครับที่เราสามารถทำ poll ใน Zoom ได้ นะครับ นะก็อันนี้ต้องไปกดเปิดก่อนนะฟังก์ชัน poll นะครับเนาะ แล้วก็จะมีเวลาเราชวนคนเข้า Zoom นะครับให้เรากดแบบนี้เลยนะครับถ้าในคอมก็จะง่ายหน่อยมันก็จะมี invite จะ invite ด้วย ทำ invite ธรรมดาเนาะแล้ว invite link ได้หมดเลยก็จะมาเป็นลิงก์นะครับเดี๋ยวฟิวเปิดให้ดูว่ามันจะเป็นลิงก์แบบไหน นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ ชื่อ อ๋อโอเค ตัวสติกเกอร์ไม่มาแล้วนะครับมันจะเป็นลิงก์แบบไหนก็ให้ดูครับอย่างนี้เลยนะครับปึ๊บ นี่เลยเห็นไหมถ้าเรากด invite ด้วยลิงก์ก็จะเป็นลิงก์แบบนี้นะครับซึ่ง บางทีเนี่ย คนที่ใช้โทรศัพท์บางทีมันเข้ายากเนาะให้เรา ใช้วิธีการ copy invitation ครับมันจะมาเป็นแบบ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์กว่าก็คือแบบนี้ครับ ฟึบอุ้ย ขออภัยนะครับ นี่เลยมันจะมาเป็นแบบนี้ครับปั๊บเห็นไหมมันจะดีกว่าตรงที่ว่ามันจะมาเป็นลิงก์ให้ด้วยนะครับแล้วมันจะมาเป็น Meeting ID รหัสพร้อมกับ Password ให้เลยนะครับ นะอันนี้ก็ลองไปนะครับไปใช้งานดูกันดูนะครับมันก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ โอเค ปึ๊บ เนาะก็นี่น่าจะเป็นเรื่องสิ่งง่ายๆครับที่วันนี้อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังครับว่ามันสามารถ ใช้ co-host สามารถปิดไมค์ต่างๆได้เนาะสั่งเตะออกจากห้องก็ได้นะครับเนี่ย นะครับแล้วสามารถยึด co-host คืนก็ได้ก็คือ withdraw นะครับ co-host permission นะครับ เนี่ยก็คือเป็นการยึดอำนาจ co-host คืน นะครับอย่างนี้ถ้าเรารู้อย่างนี้เนี่ยก็ทำให้เราสามารถจัด Zoom ได้อย่างมืออาชีพนะครับ เนาะเราก็จะได้แบบว่าไร้กังวลเนาะแล้วก็สามารถที่จะ pin ได้ด้วยฮะเห็นไหมเวลาเรา สมมติเรามีวิดีโอเปิดแบบนี้นะครับเราก็สามารถ pin วิดีโอได้นะครับ ในการ meeting สามารถ pin 2 pin ก็ได้แบบนี้นะครับ เนาะก็จะเป็นฟังก์ชันที่มีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปกดเปิดอะไรนะครับแต่ไอที่ต้องไปกดเปิดอย่างที่ฟิลบอกไปก็คือ มันก็คือฟังก์ชัน อะไรอะ ตัว โพนะครับแล้วก็ breakout room นะครับเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวนะโอเคกับเป็นไงบ้างครับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะได้ คำตอบเนาะหลายๆ คือเนื่องจากตอนนี้มันมีการใช้งาน Zoom ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ย นะครับเข้ามาถามพี่บ่อยๆนะครับว่า เราจะใช้ Zoom ยังไงให้ แบบนี้มันทำยังไงอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยทำ เป็นก็เลยทำเป็นคลิปนี้ขึ้นมาแล้วกันว่าเป็นการที่Jump out the box นะก็คืออัปเดตองค์ความรู้นะในการใช้ Zoom ให้เป็นแบบ Zoom ขั้นเทพนะครับซึ่ง แน่นอนถ้าใครมีคำถาม นะครับในฟังก์ชันไหนนะครับที่อาจจะเป็นฟังก์ชันที่ไม่เข้าใจนะครับฟิลอยากก็ถ้าก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์มาได้เลยนะว่าอยากจะทำคลิปเพิ่มเติมอธิบายให้ละเอียดมากขึ้นละกันนะครับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่อธิบายแค่ คร่าวๆเบื้องต้นนะครับนะอย่างน้อยก็ มันจะได้ ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ Zoom อย่างมีประสิทธิภาพเนาะแล้วว่าเราจัดประชุมเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมาแบบเจอปัญหาหน้างานนะครับปัญหาที่แบบโอ้โห มีคนปิดไมค์บ้างไม่ปิดไมค์บ้างอะไรเงี้ยครับทำให้เกิดปัญหาการจัดประชุมที่อาจจะเกิดการเลทเกิดจะผลเสียต่อการประชุมได้เลยนะครับเนาะโอเคนะครับแล้วก็ยังไงสำหรับใครที่ชอบนะครับคอนเทนต์การพัฒนาตัวเองแบบนี้เนาะ การเปิดโลกใหม่ๆอย่างนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับ Channel KODmindset ด้วยนะไม่ว่า จะเป็น YouTube Facebook นะครับนะแล้วก็ Instagram นะครับ เนาะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับฟิลด้วยนะครับนะเพื่อไม่ให้พลาดนะครับ คอนเทนต์นะครับใหม่ๆแบบนี้ในทุกวันพุธนะครับเวลา 2 ทุ่มเช่นเคยนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เนาะ ตอนหน้าก็น่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วนะสลับกันนะพัฒนาตัวเองบ้างเรื่องสุขภาพบ้างสลับกันไปนะครับเนาะอ่ะเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน